สามทางลัดหาเงินออนไลน์แบบไม่มีต้นทุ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 น ถ้าคุณฟังคลิปนี้นะคะ หาเงินวันละพันง่ายขึ้นทันทีไปไปดูกันค่ะป๊อปสรุปมาให้สามทางลัดนี้บอกเลยคลิปนี้นะ ไม่ธรรมดา เพราะฉะนั้นอย่าลืมพิมพ์ขอบคุณค่ะ และเดี๋ยวจะได้มีเทคนิคใหม่ๆใหม่ๆมาฝาก และขอบคุณทุกคนที่คอยเป็นกำลังใจคอยติดตามด้วยนะคะอ่ะไปค่ะ ไปดูกัน ซึ่งป๊อปทำสรุปมาให้ค่ะสามทางลัดออนไลน์ทำหาเงินออนไลน์แบบไม่มีต้นทุนนะคะ คลิปนี้เหมาะกับคนที่อยากเริ่มแต่กำลังแบบ งอแงว่าไม่มีทุนจะทำยังไงเนี่ย นักเรียนงอแงกันตลอด เออ บอกเลยว่าไม่ต้องงอแงพวกเธองอแงทำไม อย่ามัวแต่นั่งรอ อย่ามัวแต่นั่งรอ อ่ะ ไปทำตามกันค่ะ อ่า แล้วก็ เอ่อ ไม่รู้จะขายอะไร อยากมีรายได้เสริม แต่ก็ไม่รู้จะก้าว เอ้ย แต่ก็ไม่รู้จะเริ่มต้นจากตรงไหนนะคะ ซึ่งป๊อปก็เอาสาม แบบ อ่า วิธีการหาเงินออนไลน์ สาม แบบคร่าวๆนะคะ หนึ่ง ขายของ สอง ขายทักษะ สาม ขายความรู้ ขายของก็คือถ้าคุณมีสินค้าอยู่แล้ว คุณก็แค่เอาของนั่นนะคะไปขายบนออนไลน์ คุณจะขายที่เปิดช่องโซเชียลขาย หรือไป Marketplace ต่างๆก็ได้ หรือ นั่นแหละ ถูกต้อง <laughs> อ่ะ ขายทักษะ อ่ะ คุณทำอะไรเป็นค่ะ ถ้าสิ่งที่คุณทำเป็น คุณไปรับงานต่างๆ อ่า อันนี้คือขายทักษะนะคะ อย่างเช่นของป๊อปเนี่ย เอ่อ รับจ้างเขียนอีบุ๊กอย่างเงี้ย อ่า หรือรับจ้างทำคลิป รับจ้างทำรูปภาพอะไรอย่างเงี้ย เออ แบบเนี้ยคือขายทักษะของเราค่ะ อะไรที่คุณเป็นสามารถต่อยอดทำเงินได้ทั้งหมด และสุดท้ายค่ะ ขายความรู้ นี่อันนี้มันลิงก์กันด้วยนะ ถ้าทักษะที่คุณเป็น มันสามารถเอาไปขายเป็นคู่มือ ไปขายเป็นคอร์สออนไลน์ เอาไปทำเป็นที่ปรึกษาอะไรอย่างเงี้ย ได้หมด ทำเงินทั้งสิ้นจ้ะ แค่เลือกทางที่คุณถนัด หรือเริ่ม ก่อนเลยค่ะ เลือกทางที่คุณถนัดแล้วเริ่มไปเลยค่ะ อ่า อย่าเพิ่งรีบหาวิธีที่ดีที่สุด เพราะมันจะไม่มีในตอนแรกค่ะ คุณต้องออกจากจุดสตาร์ทไปก่อน แล้วคุณจะรู้ว่าอันไหนที่เหมาะกับคุณมากที่สุดค่ะ ให้เริ่มวิธีที่คุณเริ่มได้เลย เพราะนั่นแหละคือการที่ไม่ต้องใช้ทุน อะไรที่คุณมีอยู่แล้ว ทรัพยากรที่คุณมีอยู่แล้ว นั่นแหละคือต้นทุนแต้มต่อที่คุณมี เพราะฉะนั้นคุณอย่าดูถูกแต้มต่อของตัวเอง โอเคปะ อ่า ตัวอย่าง นี่ ไม่มีต้นทุนทำอะไรได้ ถ้าขายของ อ่า เอาของที่คุณมี ถ้าคุณทำขายของอยู่แล้ว คุณก็เอาของนั้นนะคะ ขึ้นออนไลน์ แต่ถ้าไม่มีของจะขาย คุณเริ่มจากการทำรีวิวก็ได้ รีวิวของกิน โอ้ อันเนี้ยบ๊อบเห็นคนทำเยอะมาก แล้วก็มันจะได้หนึ่ง มันได้รายได้จากคนดูคลิปวิดีโอค่ะ สอง คุณจะได้รายได้จากคนดู ก็จาก Affiliate ที่คุณนำมา โอเคปะ ซึ่งสองอันเนี้ย อันเนี้ยมีแค่เนี่ยอุปกรณ์ค่ะ ขามือถือค่ะ ตั้งกล้องอะไรพวกเนี้ยแค่นี้เอง ใช้ Affiliate ที่ต่างๆค่ะ เริ่มต้นได้เลย มือถือเครื่องเดียวก็ทำได้แล้วอันนี้ เริ่มจากสิ่งของที่อยู่รอบตัวคุณก่อน เอาอันนั้นค่ะไปทำ Affiliate ทำคลิปรีวิวได้เลย สบู่ล้างหน้า สบู่ที่คุณใช้ เครื่องสำอางต่างๆ ได้หมด อ่ะ ขายทักษะก็คือรับจ้าง อ่า เนี่ยเห็นไหมที่เขาบอกอะตัดต่อทำคอนเทนต์ทำกราฟิกดูดวงยังได้เลย เออ อันเนี้ยถ้าคุณยังไม่ชัวร์ในทักษะที่คุณมีคุณก็ฝึกต่อได้อีกในช่องสีแดงโอเคปะขายความรู้คือขายจากสิ่งที่คุณถนัดนั่นแหละ ที่คุณมีอยู่ในหัวสมองตอนนี้มีอะไรบ้างเรียงออกมาเลย เก่งภาษาอังกฤษก็ไปสอนภาษาค่ะ เก่งภาษาจีนสอนภาษาจีนค่ะเนี่ยถ้าคุณทำนวดเป็นไปสอนนวด หรือถ้าคุณทำกับข้าวเก่งค่ะ คุณก็ไปสอนทำกับข้าวนะอันเนี้ยอันนี้ยิ่งไม่ต้องใช้ทุนใหญ่เลยนะเริ่มจากความถนัดของตัวเองก่อน สมการการเงินง่ายๆที่คุณควรจะต้องรู้ก็คือ แก้ปัญหาค่ะ ปัญหาของชาวบ้านคือรายได้ของคุณ ปัญหาบวกจำนวนที่คนไปช่วย ปัญหาบวกจำนวนที่คุณไปช่วยเขาอะเท่ากับรายได้ของคุณ เพราะฉะนั้นไปค่ะที่ไหนมีปัญหาคุณแก้ให้เขา นั่นแหละจุดเริ่มต้นของการทำเงินอ่ะ step อ่าวิธีเริ่มต้น step by step นะคะ ง่ายๆเลย เช็คก่อนว่าคุณมีเครื่องมืออุปกรณ์อะไรค่ะ และเสริมทักษะได้ถ้าคุณไม่มั่นใจค่ะ ช่องสีแดงและช่องโซเชียลต่างๆ หรือแม้แต่ AI ก็ยังฟรีให้คุณใช้อ่าแล้วก็เริ่มต้นเลยค่ะ เริ่มอะไรก็ได้ที่คุณเริ่มไปก่อน หาสักคนหนึ่งค่ะที่คุณช่วยเขาได้ค่ะ แล้วคุณก็ลองทำออกไปก่อน บางครั้งอาจจะช่วยฟรีก่อน บางครั้งอาจจะสอนฟรีก่อน บางครั้งอาจจะทำฟรีก่อน และเดี๋ยวทุกอย่างค่ะ ธุรกิจมันคือการยิ่งให้ยิ่งได้ เพราะฉะนั้นไปค่ะ ไปตามหาปัญหา <laughs> ที่ไหนมีปัญหาที่นั่นมีเงินรออยู่ตรงนั้น เอาเป็นว่า เริ่มสักทีเหอะ หาแบบที่คุณถนัดแล้วคุณเริ่มต้นได้ เอามาบอกไว้หมดแล้ว ที่เหลือคือลงมือทำเท่านั้น โอเค แล้วเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้า เอ้ย คลิปนี้อย่าลืมพิมพ์ขอบคุณค่ะ ไว้ให้บ๊อบด้วยนะ แล้วเดี๋ยวเจอกัน บ๊ายบาย